อ่า
ไฟนั่นแหละครับแมปนั่นแหละ
บ่
ครับบนเป็นสั้นระดับ
โอ้ บ่ ไปแมปเนาะ
โอเคครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมมารีวิวนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆครับ
อ่า เห็นหงอยู่ป่ะ อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นมือมือดำ
มาดูนะครับ มารีวิวนะครับ การประกอบนะครับส่งมอบลูกค้านะครับผม ก็ในส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ ดี วี นะครับตัวใหม่นะครับตัวสามร้อยห้าสิบ นะครับผม
ติดมันเลย เออติดสาย
ฝรั่งมาครับซื้อ
บ่
คนไทย
เจ้าของเครื่องถ่ายเอกสารนี่แหละ
หืม
เจ้าของเครื่องถ่ายเอกสาร
ฝรั่งมาเบิ่งอยู่เมื่อวาน
โอ้
ที่เขาเช่าเขานะ
ที่เรามักมาออก ซี อาร์ เอฟ
เออ ซี เอฟ มาเลย คนมาตัวน้อยๆเองนะ
ซื้อเงินสดแล้วเนาะระดับนี้แล้ว
โอ้หางยักทะเบียนทะเบียนนะ แต่ละคันนะเขาจนรำคาญป้ายทะเบียนเล่นรถรถเขาเล่นของ มาเยอะ
ครับ
มันไปเล่นมาแข่งโต๊ะแล้ววะ
เล่นไปเล่นมากกับ
ของขึ้นโต๊ะ
เล่นไปเล่นมากกับเวียนดีครับเดี๋ยวมาดูนะครับ
อ้าวไปสิบสี่ละ สิบสาม
โอ้ย้อนคืนได้อีก
คันใหญ่กว่า
อ่าช่างได้
เข้าใจกว่า เอ ดี วีร้อยห้าสิบ
ทำการนะครับ
ดับไปกว่า
ดูออปชันนะครับเบื้องต้นนะครับ
มาสิบสามสามสองสิบสามก็อยากให้ไปไกลๆวะ
อืม สามสามแล้วตอนนี้ สามสามกว่า
อันนี้ไฟไฟต่ำไฟสูง
มันกดยังไงนะ
ตับตับไฟครับ
สต็อปแล้วมันกดแก๊ก
อ๋อไฟต่ำงัดขึ้นเลยพี่ เออไฟสูง
อืมมันหักแปลกๆไหมมันสีใช้นิ้วแดงนะ
โอ้แต่
มันเส้นต้องเส้นนิ้วซี่แหละเนาะ
แต่ตึกแต่ถ้าไฟสูงฮะ
ยัน ยันตอนตกใจบีบแต่มาถือพี่ปุ่มแต่มันน้อยอะไรนะ
ถ้าบอกเข้าใจเห็นว่าตอนนี้มันจะมา อ้าวกดแต่มันคือเทียบมันจะเต็ม กด
มีเต็มมีครึ่ง
ครึ่งแต่ถ้ากดแช่ปิดตัวนี้
อ่า
Traction ปิด traction ไงพี่ปิด traction มันจะไม่กัน
ไม่ ใช่โยปิดอยู่แต่ว่าตัวนี้ถ้าเรากดครั้งเดียวเห็นไหมมันจะเป็นแค่ครึ่งเดียวกดอีกครั้งจะมันจะเต็ม
มันมีสปอร์ตมีอะไรด้วย
แต่ถ้ากดแช่เราจะมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่เข้าใจความหมายของมันคือตัวนี้
traction control
นะเดี๋ยวถ้าถามลูกค้ามาเอาเหมือนนั้นเราต้องพูดจักแหละ
โอ้พี่ฟังเสียง
โอ้เสียงมันพุ่งดีเลย
โอ้มีน้ำมันวะ โอ้อันนี้โคตร
ลองสักนิด
เอ้ย ไม่ได้เสียส้มตำเลยนะเนี่ย
รอดแล้วกู อ่าแล้ว
พี่ถ่ายบ้างไหม
นะ
ถ่ายท่ออะไรได้ยินเสียงท่อ
โอ้สุดคิดจะมัน ลงมาแรงอีกแล้วเนี่ย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงนะครับ
หลักไล่แน่นอน
เป็นยังไงบ้างครับผม ก็ถือว่า ด้วยคุณภาพของท่อนะครับผม ก็ถือว่าสมราคานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เยอร์ chanal นะครับผม
ใช่ที่มืดมันเนาะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมลองรถก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
อย่างเก็บเลยว่ะ
เอากล้องไหม